แสดงว่านะครับถ้าเกิดว่าเรานำถ่านพวกนี้ไปใช้เนี่ยนะครับเราก็จะได้รับอะไรครับเมื่อเกิดการเผาไหม้ นะครับคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซมีเทนนะครับฟังผมดีๆนะครับ เวลาถ่านเนี่ยครับ ไปโดนเผาไหม้อีกรอบหนึ่งเวลาเรานำไปใช้งานนะครับไม่ว่าจะไปปิ้งย่างไม่ว่าจะไปหุงต้มนะครับเราก็จะโดนอะไรครับโดนสารทาสารก่อมะเร็งนะครับในเนื้อไม้เกิดจากอะไรครับ นะครับก็เกิดจาก เนี่ยครับเห็นไหมครับมันเผาไหม้ไม่หมดจดไงและที่สำคัญก็คือมันก็กลับไปเผาใช่ไหมครับมันก็กลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็กลายเป็นก๊าซมีเทนครับสองตัวนี้รุนแรงมากนะครับเกิดการเผาไหม้มันก็ระเหยครับก๊าซพวกนี้ก็จะระเหยขึ้นไปติดที่ชิ้นเนื้อครับ คนที่ยืนอยู่ข้างๆนะครับก๊าซเนี่ยครับเมื่อมันเป็นควันเนี่ยนะครับมันอันตรายมากนะครับเมื่อมันเกิดการเผาซ้ำนะ นะครับเพราะอะไรครับเพราะ มันจะแตกต่างกับถ่านไบโอชาเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าทำไมมันถึงปลอดภัยกว่าเอาละนะครับกระบวนการก็คือนะครับมันโดนเผาแบบปกติในเตาย่างนะครับในเตาถ่านทั่วไปครับมันก็ทำให้อากาศเนี่ยกับออกซิเจนเนี่ยเข้าไปปะทะกับตัวเนื้อของถ่านเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไอคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยและก๊าซมีเทนที่อยู่ในเนื้อไม้เนี่ยมันโดนเผาไหม้และระเหยเป็นก๊าซครับ ซึ่งเรียกว่าก๊าซเรือนกระจกครับเพื่อนๆ